เดียวแค่ดู ก็
อ่าชุดยอด
โดนใจ อยากบอกแล้วกันว่าเธอรักแค่ไหน ที่บอกมาไปก็คงไม่ดี นะ
ก็เลยแค่ฟอทำเป็นน้ำความมันเป็น
ดี
ใช่ไหม
ส่วนเธอขอมาโทรคนทางเราเอออยากบอกเธอนะที่ดังเมื่อไรโทรมา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า โอ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
คนคนคน
ทะเบียนฝากไว้ ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้ขอแล เห็นหน้า ฝากไว้กับฉัน
หัวใจของเธอ
และเบอร์โทร โอ้ย
ใจของเธอ หากเธอรักเสียวัน
แดนเซอร์ไม่ผ่านแดนเซอร์ไม่ผ่าน
ฉันก็รู้ดีอะไร
โอ้ขนาดนี้จอยดูนะ
ก็ดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า โอ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
หัวใจ ยอมเธอ
แล เห็นหน้า ฝากไว้กับเธอ ใจแค่หนึ่ง ไอ้คนร้องอะเขาผ่านนะไอ้คนเต้นยังไม่ผ่าน สองเพลงก็ยังไม่ผ่านเลย น้องน้องเขาเห็นเงียบๆแต่เขาร้องเพลงได้เอา
เบอร์
ก็อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ เห็นนมเขาเด้งไหมในจอ เสียงใจบอกว่า โอ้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 ท่านกำลัง
เข้าสู่บริการรักษา
หัวใจ
เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉัน
แม่ไม่ว่าหรอกแม่อนุญาต
เบอร์โทร
โอ้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบ
แกจบไปแล้วมันไม่มีแล้วนะ
แต่
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่าน
เข้าสู่
บริการ
ฝากหัวใจ น้องจะเก็บเอาไว้เพื่อเอาไปใจเก็บ
น้ำ
น้องไปกับเธอแล้ววันนี้แค่แรกแค่ ตรง
ไม่กับเธอ
ใจของเธอ
แลกเบอร์โทร เอาให้เหมือน น้องใบเตยผ่านอยู่คนเดียวเฮ้ยที่เหลือไม่ผ่าน เห็นไหมเห็นเงียบๆลุกขึ้นเองไม่ต้องให้เรียกนี่
แม่มั่นใจโกลสโอเมก้าสามเก้า ให้ลูกก้าวไปด้วยกัน
หนูลุก
หอมยาวนาน และช่วยฟื้นบำรุงจบดราม่าผม
เอาเฮ้ยน้องเขาลุกไม่หยุดแล้วนะ แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์นี่ยังไม่ผ่านอ่ะ เอาแดนเซอร์แดนเซอร์ น่าน่าเอาให้เหมือนนะเอาให้เหมือน สายนมก็ต้องสายนม เฮ้ยมีนักร้องแล้วค่ะแดนเซอร์
ให้
ให้เพียงเลี้ยง
คำต้องอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนให้หัวข้อตอนนั้นไม่เป็นอะไรแต่เขียนบรรยายให้หน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เขาบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นเป็นนายเป็นชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่อยากคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
เทอมนี้จบแล้วนะ
พอเขียนเสร็จก็รีบ
สองสามมีนานี่ก็จบแล้วนะ
ครูอ่านและลงความเห็นว่าเขียนเสร็จแต่นี่ยิ่งกว่าช่วยลุ้นเขียนมาเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไปนาน
พอดู บอกกล้าบอกกู มาดูกล้าบอกอา จะตั้งอะไร
อยากเป็น บอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูยิ่งอยากให้รู้
แล้วเดี๋ยวลง YouTube นะ
อาย
เต้นยังไม่พร้อมกันนักร้องอะผ่านแล้ว ผ่านตั้งแต่เพลงแรกแล้ว
บอกหูแต่ตั้งแต่ก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกอายว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ
เอซี
ต้องอยู่ใจนี้บ่อยู่
เต้นไม่แรงท่าไม่ได้ความพร้อมไม่มี
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง พออ่านแล้วลองก็เห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
ที่เด็ดที่เก็บไปนานโทรดู มองหน้าบอก
นักร้องเขาร้องดีนะ
หนูกาบอก
บอกเอ้ ย จะเต้นอะไรดอกให้อายรับรู้
อยากเป็น อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นเด็กอยากเป็นครูจึงอยากเป็นหนู อยากเป็นแฟน
เป็นแฟนอาย
นักร้องเขาร้องดีมาก เอาลง YouTube พี่เขาน่าจะหัวเราะแดนเซอร์
ได้เจอกันก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกอายว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
นักร้องเยอะว่ะศูนย์เนี้ย
กระดาษเอสี่ ต้องอยู่ใจนี้บ่อยู
ขาดแดนเซอร์ต้องฝึกต้องฝึก
่
สายยังไม่เป็นจังหวะเลย เฮ้ย นักร้องอ่ะเขาร้องดีดีแดนเซอร์นี่ยังไงเนี่ย สองเพลงแล้วนะ จะทีอยากฟังเพลงอะไรอยากดูดูเด็กเต้นอะไรก็เอาลงมา
สูตรเสริมสมอง สูตร
ฮะ
ที่แม่มั่นใจซื้อเลย
อ๋อเหลือเหลือสิทธิ์เก่า นั่นสิไม่ต้องเต้นก็ได้ร้องร้อง ได้ทีมเดิม ไอ้ทีมที่ไม่พอคะแนนมันยังไม่ขึ้นแขวไม่ไม่รู้จะลงคะแนนยังไงอะ มันไก ประมาณกัน ฉันก็ร้องไม่เป็น ชวน ออกมาปวนหน้าเวที
รางวัล
มาแต่ข้างหน้ามาแต่ข้างหน้า เฮ้ยจะได้จับฉลากแล้วเหลือเหลือแค่สองคนนะเนี่ยสองคนแม่ลูกอ่ะไอ้นั่นไอ้ใบเตยผ่านแล้ว ความโศกออกมาจากโยกเอาโศกทิ้งไป
พออยู่ข้างหลังเต็มที่เลยนะ ลองเลยโอ้ยพี่ ครูร้องไม่ได้ใช่ไหม ครูร้องไม่ได้
ผมร้องไม่เป็นหรอก หน้าจอไม่มีอะไรนะ
ว่าแล้ว
รู้สึกว่าโบลักสีดำมีคนขอนะ มาแล้วนะ ใช่ไหม มีคนขออยู่นะ
ครูนั่นแหละขอร้องเอง ครูนะครูร้องครูขอร้องเอง โอ้ยคุณครูรถไม้อยู่ไหนไม่ไม่
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน ผ่าน เอาใครใครจะร้องร้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วครับใกล้ได้จับเริ่มจับแล้วจับแบบแป๊บเดียวจับแป๊บเดียวครับ ที่ไปสีคนมีเจ้าของเอ้ยยังไม่ได้ร้องอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ว่างครับไม่ว่าง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยออกแล้วเฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเต้นเราเต้นแล้ว
ขอโทษทีโทษทีโทษที
ที่ไปสีคนมีคู่ควง
ขอโทษทีที่ไม่ชอบของ
ห้ามเต้นนะห้ามเต้น
ถ้าไม่พูดเห็นแน่เรา
หนูไม่รู้ ชิบหายแล้วตะคอดตอนร้องเพลงทำไม
หนูไม่รู้ ว่าหูเบา หนูบอกเขาว่าชอบหนูคนเดียว แอนนี่เป็นหล่อดี
หนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หูเบา บอกเขาชอบหนูคนเดียว เออมามา แม่เขาเต้นไม่ได้หนูว่าต้องมาเต้นข้างหลังสามคนเลย จบไปแล้วมันทำไม่ได้นะเว้ย
ขอโทษที
โทษทีโทษที ที่เป็นสีคนมีเจ้าของขอโทษทีที่กับตาโต ก็เป่าร้องว่าเขาโสดจริง
หนูไม่รู้
ๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟน สุดเนียนเนียนนี้
หนูไม่รู้ จริงๆ
มาเต้นข้างหน้า
ที่คอยห่วง
โทษทีโทษทีโทษที อาจที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของรวง ถ้าไม่ห่วงฉันจะแน่แน่เรา
หนูไม่
หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี ที่
หนูไม่ชอบเขา
หนูไม่รู้
เพราะหูเบา
บอกเขาชอบหนูคนเดียว นี่ถ้าแม่ไม่เกรงใจเนี่ยเต้นแล้ว ไม่รู้เพลงอะไรด้วยนะเจ้าที่เขาขอนะไม่ใช่ผมนะ เพราะผมอะไม่ได้เป็นคนคีย์ หนู เคยได้ เฮ้ยผม ผมไม่ได้ขอเจ้าที่เขาขอ ผมไม่ได้คีย์อะไรเลยถามดิ ข้างล่างดิ กระแสกระแสเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับ
เข้ามาสิ
กระแส ว่าสิ
เพลงอะไรอ่ะ
เอา บ่าวรุ่นน้องไงของ
เพลงเศร้าไม่เอาแล้วนะเว้ย
มันก็ออกมันก็ไม่เชิงเศร้ามันก็ไม่เชิงไอ้นี่
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ
บ่าวรุ่น ร้องเองนะไม่ร้อง คุณจะไปร้องเองนะ
แอลลงไม่ได้โหวตไม่เด้อยี่โล
เออ ตายไม่จบกันสักทีนี่นะ
เปลี่ยนอารมณ์อะไรขนาดนี้เนี่ย ไปดูติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักเบารุ่นน้องมีเพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป เว้านำกะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอ ใจน้อหาเกินขีดแดง อยากเว้าออกไป เผยใจว่ามักน้องแหง ก็ติดที่ตรงตำแหน่ง หูคอเว้าบอกเลย ย่านเด้ ย่านตีว่าเอ้ยเท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเว้าเปรียบเปย ขึ้นข้างตาลนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันหัก สิหาใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ้ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นฝ่ายแม่นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แน่
เอาให้เต็มที่ จบแล้วไม่มีแล้วล่ะ
ย่านเด้ ย่านตีว่าเอ้ยเท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเว้าเปรียบเปย ทางหน้าน้อง บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าว่าอยู่สมเท่า ใจมันหัก สิหาแต่จังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดว่าเศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายแห้งแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าว สำน้อยละแม่
อ่ะตบมือให้ศิษย์เก่าหน่อยครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ จบไปนานแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้มาร้องอีกคนละเพลงก็จะจับรางวัลแล้วค่ะเนี่ย
อีกคนละเพลง
เปิดเพลงฟังแล้วเปิดใจให้เด็กเต้นละ
เฮ้ย
ฉันทำอะไรก็ทำหมดเลยร้องก็ร้อง
ฮะ
คุณนัทยังไม่ได้ร้องเลยอ่ะยังไม่ได้
ร้องไปแล้ว ยังร้องไปแล้วร้องไปแล้วร้องไปแล้ว
คุณนัทยังไม่ไปร้องข้างหน้าเลย
ร้องแล้วครับร้องแล้ว
รอมาเต้นให้คุณนัทเลย
ร้องแล้วร้องแล้ว
คุณนัทร้องทุกเพลงเลยอ่ะ
ใช่ร้องแทบทุกเพลง
ร้องมาจบสักเพลงนะ
ไม่คุณนัทยังไม่ร้องเต็มเพลงสักเพลงเนาะเออ
ร้องไม่จบสักเพลง
เออ เออเต้นไม่ผ่านนะแต่แกไม่ผ่าน
เต้นเลยเปิดเพลงผาเต้นคนเดียว
เหลือคนเดียวเนี่ย เอาเลยผาเอาเชียร์ผาออกมาแล้ว มันจะบ่ายโมงแล้วขาดอีกเพลงเดียวก็บ่ายโมงแล้วเนี่ย
หากับเอ๊เอ๊ช่วยผาหน่อยเร็ว ไหน เอ๊มาร้องเพลงผาเต้นหน่อย เร็ว เอ๊มาร้องเพลงให้ผาเต้นหน่อย
มันต้องหัดนะครับหัดมันมันไม่มีใครเป็นมาแต่เกิดผมก็ร้องเพลงไง ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปก็แล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาเย็บ สุข ก็อยากจะทักทักกันนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสัก ผาครับเหลือผาคนเดียวแล้วนะครับทดสอบผ่านกันหมดแล้ว ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายหายดี มีคุณตาคุณยายล้มโปลมใส่ดูแลดีๆฝากกับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าใครใครให้ดีมีกำไรว่า ใครสักหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ นั้น ปีใหม่แล้ว ดีแล้วไป มีเก็บไว้ ของเราเอง ดี ผู้เฒ่ากูกินน้ำแดงแล้วอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเครียดหรือว่าแบบว่าความดันตก สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดีสวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ผมจะบอกว่า ในสคริปต์ผมอะ เหลือคนนึงที่ยังไม่ไม่ไม่ได้ร้อง เขียนสคริปต์มาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ร้อง นั่นก็คือ ประธานห้องครับ
อ้าวเออยังไม่ได้ร้องเต็มเพลงเดี๋ยวช่วยเขาร้อง พอไว้แล้วอ่ะ
อันไหนลุง
ขอไว้ตั้งสิบเพลง
ไม่ได้กินฟองเบียร์
แถวหลังน่ะแถวหลังน่ะ แถวหลังน่ะทั้งหมดอ่ะข้างหลังน่ะ
เออเออแดนเซอร์มาช่วยประธานห้องหน่อย เร็วๆมันบ่ายโมงแล้วเวลาทองเร็วๆ
เดี๋ยวให้กินน้ำก่อนให้ให้แดนเซอร์พักกินน้ำกินข้าวแป๊บนึง
ลุงอันไหนของลุงอันไหนอันแรกเหรอ
อันไหนก็ได้
เนี่ยเหรอ เศร้าขนาดนี้เลยเหรอ อันไหนถูกทิ้งที่พัทยา
เอาข้างล่างครับ
อันนี้เหรอ
เอาข้างล่าง
เนี่ย ใช่เหรอ
วงแขนดูกระจ่างใส
ฮะ
หอมติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมง หอม ใหม่ Nivea Premium Fragrance
เอาแดนเซอร์แดนเซอร์พร้อมไหมนักร้องพร้อมแล้ว
มองไม่เห็นหนังสือ
ไหมเห็นไหม
มันสะท้อน
เฮ้ยมาช่วยลุงเขาก่อน ถึงคิวตัวเองเขายังช่วยอ่ะ เอาเร็ว เอามาเร็วช่วยคุณลุง